มาอีกเรื่อยๆก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นรางวัลนะเนาะพอเป็นรางวัลมันก็เหมือนพอเราในฐานะคนทำงานนะครับพอได้รางวัลมันเหมือนมีคนมองเห็นผลงานแล้วก็มันเป็นการให้กำลังใจกันในรูปแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ปีหน้ามีอีกก็มาอีกครับ
จะมากวาดทุกปีเลยใช่ไหมคะ
อย่าใช้คำว่ามากกว่าเราก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็ลุ้นกับทุกๆรางวัลที่ได้เข้าเหมือนกันครับเพราะว่าในแต่ละปีคนก็ผลิตงานเก่งๆขึ้นเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราเองยังเป็นคนดูที่ไปดูงานของคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราได้เราก็ดีใจครับแล้วก็ยินดีกับคนที่ได้เข้าชิงในทุกรางวัลด้วยครับ
อย่างปีนี้เนาะพี่ออฟได้ซีรีส์พระจันทร์มันไก่
ซีรีส์แห่งปีซีรีส์วายแห่งปีครับ
เออพระจันทร์มันไก่ซึ่งแบบจริงๆแล้วโอ้โหเป็นซีรีส์ที่คนเป็นของซีรีส์
ครับ ก็ ก็ก็สมความตั้งใจครับจริงๆเรื่องนี้ยากนะเพราะว่าเราเข้าใจกลุ่มคนดูซีรีส์วายว่าเขาว่าเขาดูซีรีส์แบบไหนแล้วเรื่องนี้มันหนักมากนะเอาจริงๆถ้าถ้าได้ดูกันก็จะเห็นว่าซีรีส์มันพูดประเด็นหนักๆเยอะมากเราก็ต้องพยายาม balance ทั้งเรื่องที่เราอยากพูดแล้วก็เรื่องที่คนดูอยากดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอผลลัพธ์มันออกมาอย่างเงี้ยเอาเข้าจริงมันก็ดีใจนะครับแล้วมันก็เรียกศรัทธาในการทำงานของตัวเราเองด้วยอะครับกลับมาเหมือนกันว่าเออ message บางอย่างที่เราตั้งใจลงไปอ่ะคนดูเขาก็ได้รับจริงๆนะรวมถึงคณะกรรมการเองที่ก็มองเห็นจริงๆว่าอ๋อมันมันควรจะได้รับสิ่งนี้เป็นการตอบแทนก็รู้สึกแบบ เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ด้วยความที่แบบว่าซีรีส์มันก็มีทั้งแบบความแบบ dark เนาะแล้วก็ดึงอะไรมาแบบจากตัวน้องๆหลายๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่
ปีหน้าจะเป็น feel ประมาณแบบไป dark dark อย่างนี้ไหมคะหรือว่ายังไง
เอ่อ <laughs> คงมีความหลากหลายมากขึ้นครับอย่าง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 ที่บอกอ่ะพอน้องๆในค่ายเองบางคนที่เล่นเข้มข้นมาแล้วเนี่ยปีหน้าเขาบอกแล้วว่าพี่ผมขอเบาๆบ้างนะส่วนคนที่แบบเคยเล่นแบบรักใสๆอ่ะเขาพอเขาเห็นพระจันทร์มันไก่ผมอยากเล่นแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะเป็นเรื่องความ challenge ของการวาง character ในการรับงานของน้องๆแต่ละคนอีกแล้วด้วยอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นมันจะได้เห็นความหลากหลายมากขึ้นครับก็เอาเข้าจริงลึกๆก็ยอมรับว่าก็กดดันขึ้นทุกปีแหละครับเพราะว่าจริงๆมันกดดันจากการที่เราจะทำยังไงให้มาตรฐานตัวเราเองอ่ะไม่ตกลงไปเพราะว่าเราทำงานในรูปแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะเกิดภาวะที่แบบเฮ้ยอันนี้มันดีหรือยังนะมันก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องหมั่นเช็คตัวเองอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆเหมือนกันว่าอันนี้เราทำเต็มที่ที่สุดของเราหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ เต็มที่ครับเต็มที่ทุกงานครับเต็มที่แบบ พอย้อนกลับมามองดูจริงๆก็แบบเออ เราก็สุดของเราในทุกเรื่องที่เราทำเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยบุกป่าฝ่าดงอะไรก็ทำมาหมดอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างพระจันทร์มันไก่เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แบบเล่าชีวิตกลางคืนอ่ะเราถ่ายกลางคืนถึงเช้ากลางคืนถึงเช้ากลางคืนถึงเช้าตลอดก็คือแบบเออเออเราก็ทำกันไปได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากเลยอย่างอย่างความสวยงามเนี่ยก็อาจจะต้องยกเครดิตให้ช่างภาพด้วยที่ที่เขาเป็นมือขวาเราที่เขาคอยช่วยเราแบบช่วย มุมมองของเขาเขาเก่งกว่าเราอ่ะผมโชคดีที่ผมได้ทำงานกับคนเก่งๆเยอะมากเลยครับตากล้องก็เก่งนักแสดงก็เก่งรวมถึงทีมเสื้อผ้าอะไรทุกคนเก่งหมดอ่ะเราแค่พุชไอเดียลงไปแล้วทุกคนก็ช่วยกันมาเลยออกมาเป็นงานชิ้นนี้ก็คือยกเครดิตรางวัลนี้ให้กับทีมงานทุกคนรวมถึงนักแสดงด้วยครับ คู่วายแห่งปีใช่ไหมครับ เนี่ยจะพูดแล้วพูดแล้วก็ยิ้มเลยเพราะว่าคู่นี้ก็น้องเขาน่ารักจริงๆอะครับณณณวันที่เราเคยทำงานด้วยกันตอนนั้นน่ะยังเป็นครั้งแรกของเจมีไนน์กับโฟร์ทเลยในในเรื่องแรกเจมีไนน์เรื่องแรกแต่โฟร์ทอาจจะเคยผ่านอะไรมาบ้างเล็กน้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเคมีตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับเพียงแต่ว่า เรื่องของเรามันหนัก แล้วมันยากกับน้องมากๆก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปอะโฟร์ทกดดันจนร้องไห้แบบร้องไห้เลยแบบผมไม่รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็อยากจะบอกว่าเอ ความกดดันในวันนั้นน่ะเนาะสุดท้ายวันนี้มันก็พิสูจน์มาว่าทุกคนมองเห็นแล้วก็ทุกคนชื่นชมในเคมีของคู่นี้จนได้รับรางวัลคู่วายแห่งปีอันนี้ครับรวมถึง ผลงานจากซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยเนาะที่ทุกคนก็ชื่นชอบกันนะครับมันอาจจะมันอาจจะถูกใจคนเพราะว่าดูแล้วมันยิ้มอ่ะยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อแยกเป็นอย่างนี้ครับเรื่องเรื่องความหนักในการรับบทแล้วว่ามันเป็นหน้าที่นักแสดงทุกคนนะไม่ว่าเขาเจอบทไหนเขาต้อง challenge ตัวเองอยู่แล้วแต่สำคัญที่สุดคือนอกจอต่างหากที่ทำให้พลังของเขาว่าว่าคนจะรักเขาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งสองคนนี้ต้องยอมรับเลยว่าคนไม่ได้ชื่นชอบเฉพาะในจอครับเคมีนอกจอหรือตัวตนของความเป็นเจมีไนน์เองความเป็นโฟร์ทเองก็ตามคือมันใครเลียนแบบไม่ได้อะคือถ้าทุกคนติดตามก็จะเห็นความบ้าๆบอๆความน่ารักของน้องแล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันตีกันบ้างทะเลาะกันบ้างเล่นกันจนฟันหักงอนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมัน real อะครับมันก็เลยคนอาจจะชอบสิ่งนี้ด้วยมั้งครับ ผมแบบ ผมก็คอยคอยดูเอาง่ายๆเราอะใช้ sense ตัวเองว่านอกเหนือจากงานอะเรายังชอบนั่งดูน้องที่ผมพูดจริงนะในในในคลิปวิดีโออะผมชอบให้เจมีไนน์แบบทำทำท่านี้ให้พี่หน่อย <laughs> แล้วผมก็อัดเก็บไว้เอาไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยเอาเอาไว้ดูเองเพราะว่ามันมันก็น่ารักดีอ่ะมันเนี่ยคือความเป็นธรรมชาติที่เราอ่ะไปไปจัดสรรให้เขาเป็นไม่ได้เลยอ่ะครับหรืออย่างโฟร์ทเองมันก็จะมีมุมแบบเหมือนที่ผมเคยเล่าก็คือว่าโฟร์ทพี่ขอดูเพลงโฟร์ทหน่อยไม่ได้พี่ต้องไปดูแบบคนดูทั่วไปผมจะเอาหนึ่งวิวจากพี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันเออมันก็จริงใจของมันดีสองคนนี้ก็เป็นเด็กจริงใจอะครับก็มีเป็นธรรมชาติที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักมากคือไม่แปลกใจที่ที่หลายๆคนก็จะมองเห็นน้องในมุมแบบที่เราเห็นเช่นกันเพราะว่าคือพวกเราเองก็โดนมันตกในฐานะแบบเออน้องก็ดูเป็นแบบเด็กที่น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับ